ความเป็นจริงของโลกเนี่ย มันก็มีอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีการฝึกฝนอบรมใจ มีการทอดธุระใส่ใจลงไป มีการสำรวมใจ เพราะใจของเราเนี่ยแหละ เป็นผู้รู้โลก พระพุทธองค์เป็นผู้โลกวิทูใช่ไหม เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง พระพุทธองค์รู้โลกใบนี้อย่างแจ่มแจ้ง รู้เหตุของโลกใบนี้ รู้ความดับของโลกใบนี้ ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เห็นไหม นี่ความรู้แจ้งของพระพุทธองค์ เราก็มารู้ที่ใจของเรานะ ใจมันอยากจะพูดก็ดู เห็น พูดออกมาเป็นยังไง รักษาคำพูดของเรา ทำได้ไหมโยม แต่ก็ต้องอดทน พยายามปฏิบัติไป ให้ปฏิปต่อกัน เป็นการปฏิบัติธรรม ให้มันสมควรแก่ธรรม ธรรมะปฏิปตินะคือธรรมะ นำธรรมะมาปฏิบัติให้มันสมควรแก่ธรรม ได้ชีวิตมา ได้ร่างกายมา ในร่างกายก็มีจิตใจมาด้วย ถ้ามีแต่ร่างกายไม่มีจิตใจก็ไม่เรียกว่าเป็นชีวิต ชีวิตประกอบด้วยร่างกายและจิตใจต้องมาพร้อมกัน เราก็ศึกษาตามความรู้ตามความเห็น เรารู้ภายในร่างกายของเรา ภายนอกเราก็ตามดู การเคลื่อนไหว ในท่วงท่าของเรา ก็ดูไป ให้มันเป็นธรรมชาตินะ เราเคลื่อนไหว เราจับเราก็รู้ เราทำอะไรเราก็รู้อยู่ กิจกรรมใดที่เราทำก็ให้มีสติ ควบคุมมันไป เนี่ยเป็นการปฏิบัติธรรม แต่จะให้มันสมควรแก่ธรรมนะโยม โยมต้องละนะโยม ละร่างกาย ละความเห็นว่าร่างกายเนี่ยที่เป็นเรา แต่ถ้ายังเห็นว่าเป็นเราเนี่ย มันยังไม่เป็นธรรมนะ แต่ว่าเริ่มปฏิบัติธรรม ถูกต้องแล้ว ดีแล้ว แต่จะให้มันเป็นธรรมเนี่ย ต้องเห็นตามความเป็นจริง ร่างกายหิวก็อยู่ได้ ร่างกายเหนื่อยก็อยู่ได้ ร่างกายร้อนก็อยู่ได้ ร่างกายปวดก็อยู่ได้ เราไม่ยึดมั่น กายจะเป็นยังไง ละกาย ละร่างกายก่อน ใช้ร่างกาย ทำร่างกายให้สะอาด ใช้ร่างกาย เป็นการขบคิดทำให้จิตนะรู้เท่าทันตามความเป็นจริงของร่างกาย ถึงจะเป็นธรรมสมควรแก่ธรรมนะโยม นั่นแหละ ถ้าเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ ทุกวัน ทุกวัน เห็นคุณค่าของการเจริญสติสัมปชัญญะ เราก็จะเห็นคุณค่าของธรรมะ เมื่อเราเห็นคุณค่าของธรรมะ ใจเราก็อยู่เป็นสุข สุขในธรรม เคยได้ยินใช่ไหมโยม คำว่าสุขในธรรม ทุกวันนี้ เราสุขไหมโยม สุขในธรรมไหม หรือว่าสุขในการดูละคร สุขในการคุยเรื่องผู้อื่น อันนี้ยังไม่ใช่สุขนะ สุขตรงนี้ จะนำความทุกข์ จะนำความเดือดร้อนใจมาสู่ตนในภายหลัง แต่สุขในธรรมนะ โยมมีสติโยมก็สามารถพบสุขในธรรมได้